จุดนี้เป็นหนึ่งจุดของกิจกรรม ในกลุ่ม สี่แปดสองเจ็ด ไมล์ครับ ร่วมกิจกรรมโดย นิสิต นักศึกษาของสถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นการล้างทำความสะอาด ฆ่าเชื้อกรงลิงครับ คุมงานโดยพี่พิชัย งานจิตอาสาครับ
กวาดกวาดให้มันลงลงร่องไปเลย
พานักศึกษามาทำความสะอาดระวังลื่นนะครับ ค่อยๆเดิน
ไปตัดไม้ไม้กวาดมันกวาดยาก
อันยาว ปลายมันยาว
ยุ้ยเอาไม้กวาดมานี่ก่อนดิ
นี่ครับมันมีขี้ตะไคร้ครับหลังจากฝนตก น้องๆนักศึกษา บางส่วนอยู่ที่ที่นี่หมดใช่ไหมกรงเสือไปยัง
อย่าง
อย่าหามารวมที่นี่
เอาที่นี่ก่อนเสร็จแล้วไปบ่ายไปกินข้าวแล้วก็ไปส่งเสือ
น่าน่าจะเสร็จเองแล้วก็ไปเสือเลยฮะแล้วก็ไปลง
อ่า ลิงมีอยู่ที่นี่ ประมาณเกือบเกือบห้าร้อย ภาครัฐภาคเอกชนหรือผู้มีจิต บริจาคอาหารได้ที่สวนศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่านครนายกครับ ติดต่อหาพี่พิชัยครับ พี่พิชัยมีอะไรฝากไหมครับ
ครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า หก สาม ศูนย์ ครับผม ประสานรายละเอียดได้ครับ
ที่นี่มีสัตว์อะไรอยู่บ้างครับ
เอ่อตรงนี้เรายืนอยู่หน้ากรงลิงนะครับประมาณห้าร้อยตัวครับ
กรงลิงครับ ครับ
แล้วก็สัตว์อื่นๆก็เป็นพวกนกนะครับ พวก เสือ
ครับ
แล้วก็ลิงก็พวกทั้งลิงกัง ลิงแสมลิงเสน แล้วก็ ชะนี ครับ
และบรรดานก
นกก็เยอะเลยครับ นกขุนแผน อีกา นกยูง นกเงือก ที่เป็นของกลางนะครับที่เป็นของกลาง
ครับ
แล้วก็ตัวที่พลัดหลงที่บาดเจ็บ
ครับ
ครับ รวมอยู่ที่นี่นะครับ ตัวบาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยวรักษาให้หายก็เอาไปปล่อย
ครับ
นะครับ
เป็นศูนย์ช่วยเหลือแลกรับ
ครับ
บรรเทาแล้วก็ปล่อย คืนสู่ป่า บางส่วน คืนสู่ป่าไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยงยันเสียชีวิตที่นี่ครับ หลักๆเลยคืออาหารการกินครับงบประมาณหลวง ไม่เพียงพอเท่าไหร่ ผู้มีจิตศรัทธา เชิญร่วมบริจาค หรือนำ พวกอาหารเม็ดอาหารอะไร มาฝากน้องๆที่นี่ได้ครับ ตอนนี้ล้างกรงลิงครับ